กูถามมึงหน่อยว่ามึงละเมออะไรกูว่ามึงตอนนี้มันโคตรจะเบลอไปมึงยังไม่เหมาะที่จะไปเจอใครและไม่ต้องงงกูบอกว่าเออไงกูถามมึงหน่อยว่ามึงละเมออะไรกูว่ามึงตอนนี้มันโคตรจะเบลอไปมึงยังไม่เหมาะที่จะไปเจอใครและไม่ต้องงงกูบอกว่าเออไงหรือเมื่อคืนมึงจะนอนน้อยไปเลยพูดอะไรไม่ค่อยจะเข้าท่าเห็นมึงพูดแบบไม่สนใจใครไม่สนใจอะไรมันจะลอยเข้าหน้าและมึงยังเชื่อตัวเองแบบสุดใจแม้ว่าใครๆเขาจะไม่เข้าข้างกูไม่ทราบว่ามึงมีสติหรืออะไรแต่ช่วยเชื่อคำที่ใครเขาเล่าบ้างตอนนี้มึงโคตรละเมอจัดจนเอาความฝันมาคิดเป็นเรื่องจริงทั้งที่ไม่มีอะไรที่มึงจะสามารถเอามาอ้างหรือว่าจะเพื่ออิงถ้ามึงเป็นปลาที่อยู่ในน้ำก็ไม่ควรลามไปพูดถึงเรื่องบินและมึงไม่ควรจะพูดถึงเรื่องเหล็กถ้ามึงยังแข็งเท่ากระเบื้องดินเพราะใจของมึงมันจะคงละเมอมึงเลยเลือกคิดที่จะพามไปคำในใจที่เก็บเอาไว้หมดก็พูดออกมาเพราะไม่สามารถจะห้ามใจให้มึงกลับไปดึงสติมาก่อนตอนนี้ขออนุญาตเลือกข้ามไปคุยกับคนที่ไม่มีสติทำให้รู้สึกว่ายุ่งยากไงให้มึงกลับไปนอนก่อนพักผ่อนแล้วก็หลับตากลางคืนดึกๆก็ไม่นอนนั่งดูละครไม่ก็เข้าผับบาร์กูบอกว่าพอก่อนยังก่อนถ้าไม่เลิกละเมอก็ไม่ต้องกลับมาพอเช้ามาก็เลยดูมึนงงทำตัวเหมือนคนที่โดนอัดมากูถามมึงหน่อยว่ามึงละเมออะไรกูว่ามึงตอนนี้มันโคตรจะเบลอไปมึงยังไม่เหมาะที่จะไปเจอใครและไม่ต้องงงกูบอกว่าเออไงกูถามมึงหน่อยว่ามึงละเมออะไรกูว่ามึงตอนนี้มันโคตรจะเบลอไปมึงยังไม่เหมาะที่จะไปเจอใครและไม่ต้องงงกูบอกว่าเออไงชีวิตคนเรานั้นมันไม่แน่นอนแต่ถ้ามีหมอมันคงจะนอนแน่ตอนพูดก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ต้องเสียใจเพราะต้องมาเหนื่อยตอนแก้อย่าละเมออีกได้ไหมกูบอกตรงๆว่าขอพอแค่ทำไมชีวิตกูต้องมีปัญหากับคนที่มีปัญหากันนอนแย่เวลามึงละเมอมึงก็พูดไปเรื่อยแบบรู้สึกว่าเข้าใจยากมึงเลิกละเมอได้ยังกูขอแค่นี้ไม่ได้ขออะไรมากแค่หยุดละเมอแค่นั้นถ้ามึงทำได้กูจะดีใจมากและทุกอย่างก็คงสงบสุขถ้าเลิกละเมอได้มันก็ไม่มีอะไรยาก